สวัสดีครับ อยู่กับผม MadusiTv อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ARK เช่นเคยครับ ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำเอ่อตามไม่ใช่คำขอนี่ก็เป็นแบบคำที่ผมพูดไว้นะครับ แล้วผมไม่ได้ทำนะครับ ก็แบบจะไปจับนกเลยครับ ลืมนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปจับนกนะครับ ผมจะต้องไปเดินหามันก่อนนะ เมื่อวานแบบมันมันหายไปครับ เออ มันแบบมันหายไปอ่ะ ผมหาไม่เจอครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเจอสัตว์อะไรแบบที่มันเท่ๆไปแปลกๆใหม่ๆผมก็จะจับไปด้วยนะครับ นะ โอเคนะ อ่า ไปแค่แค่จับนกอย่างเดียวนะครับ ถ้าเจอนะ ถ้าเจอนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ไป ยูฮูเอาละครับ ก่อนที่เราไปจับเราก็ต้องเตรียมเหมือนเดิมครับ เตรียมเออเอาเจ้าอุปกรณ์ยาสลบนะครับ นี่ธนูยาสลบผมคราฟเรียบร้อยเมื่อกี้เองนะ เพิ่งไปคราฟมาเมื่อกี้เอง ก็เออเมื่อวานใช่ไหมเราไปเจอไข่ใช่ไหมครับ ไอ้ไข่ตัวนี้นะครับ เราจะฟักไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังสร้างไอ้เออเรายังสร้างไอ้เจ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องวิวเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยวิวร้อยกว่ามั้งนะ แล้วกำแพงผมไม่ได้ไม่ได้สร้างเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ผมจะไปจับนกใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมต้องเตรียมอะไรบ้าง น้อยก็ต้องเตรียมเจ้าโบล่าครับเนี่ยใช้หินนะครับไปเราก็ไปฟาร์มหินแล้วก็จับนกเลย ไปกันเลย เอาละฟาร์มหินแป๊บหนึ่งครับ ครับเจ้าโบล่ากัน เฮ้ยทำไมได้แค่หนึ่งเอง อ๋อ ไฟเบอร์ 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 ไฟเบอร์ได้เรียบร้อย เอาไม้เยอะ เอาไม้เยอะ กันครับ กัน กันหมาครับไปลูกธนูเหรอครับครับ ตอนนี้น่าจะพอแล้วแหละ โอเคครับ ไปกันเลย รู้สึกว่าเมื่อวานเราอยู่ทางนู้นใช่ไหมเราจะไปหากันนะครับ มันเป็นนกไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะเจอไม่เจอไม่รู้นะ นกไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราไปเจอนกอื่นทำไง จับไหมเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตรงนู้นครับ เห็นไหมเห็นไหม มันเป็นแมงมุมนี่หว่า เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย แมงมุม ไอแมงมุมอะครับ เจอม้าด้วยเฮ้ย ทุกคนเห็นม้าไหม เฮ้ย โคตรสวย แมงมุมด้วย โอ้ทำไมแถวนี้สัตว์ดุร้ายเยอะจังอะเมื่อวานทำไมไม่มีอะโอ้ นี่ นี่ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ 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 โอ้ เดี๋ยวนะ เอ้าไปกินมันเฉยเลย ลูกพ่อไม่ได้ตั้งชื่อให้เลย เออเอาเป็นอัพนี่แล้วกัน มีของตกไหม ไม่มีครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ อุ้ย แมงมุมอ่ะ เฮ้ย มีบอสด้วย โอ้ ดูดิ บอสเป็นแมงมุมเหรอหรือว่าไงเนี่ย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยพี่เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นก อ้าว เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยว <laughs> เห็นอะไรก็ไปกินหมดเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมมึง มึงหิวมาจากไหนเนี่ย เมื่อวานมึงใช่ไหมใช่ไหมที่กูจับนกแล้วมึงไปกินใช่ไหมลูกพ่อ มึงแน่นอน โอ้ยเฮ้ยอยากได้ม้า แล้วม้าอยู่ไหนแล้ว มันโดนกินแล้วหรือเปล่าเฮ้ยบอสครับ บอส เฮ้ยแมงมุมอ่ะ เฮ้ยอยากได้อ่ะ เดี๋ยวเราไปตีมันดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าตีว่ะ เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ยทำไมตีไม่โดน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่อยากเสี่ยงตายอ่ะ มีของตกเลยเฮ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่นี่ โอ้โหอุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโดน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 ผมโดนอุ้ยบอสบอสอุ้ยบอส มาดิมาดิ มาดินี่นี่นึกว่ากลัวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัพอะไรให้ดีเนี่ย มาดิ มา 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 เออ มาดิ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ ขออัพอะไรให้เจ้าตัวนี้ก่อน เป็นอะไรดี อัพเป็นเลือดดีกว่าเนาะ อัพเป็นเลือดครับ แล้วก็ stamina ไม่ต้อง เออ อ่ะ โจมตีแล้วกัน อ่ะสองหมื่น เดี๋ยวกลัวโจมตีสองหมื่นแล้วมันแบบจะไปโจมตีตัวที่ผมจับอะแล้วมันตายดิ หุยนกนกโหบินใกล้ผมเลย แล้วเป็นบอสด้วย <laughs> กูตายไปเลยมันไม่ทำอะไรเราครับ ตอนนี้ผมไม่มี เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ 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 มัดรวมกันมาเลย มาดิ เออ มาดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ตรงนี้มีธนู อ่า โอเค drop ครับ ของ drop ของ drop เป็นอัพเลือดให้อีกนิดหน่อยอ่ะ เอาเลือดให้ถึงแสนเลยอ่ะ อ่ะอ่าเลือดตัวหลักของเรานะครับ ตัวหลักของเราที่ใช้ตีกับคนอื่นนะ เนี่ยไม่โดนอ่ะทุกคน มันไม่โดนอ่ะ ผมตีไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวนะไม่ตีไม่โดนอ่ะ เราไม่จับไว้เนาะเราไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นม้า เออ มันไม่ใช่ยูนิคอร์นหรือเปล่าครับ มันตายแล้วหรือเปล่า ยังมีเหรอ ยังมีตัวอีกนี่เหรอ เดี๋ยวหน่อยนะ ทุกคนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ม้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย อยากได้ม้าเหมือนกันนะ ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่ให้ตัวนี้มันไปบ้านเราไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยเกือบแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ เออเออล่อให้มันตกไปครับ เออโอเคโอเค อย่างน้อยมันก็อยู่ไกลบ้านเราอุ้ยกูเกือบตายแล้วทุกคนไหนดิอยากเห็นมันตีอยากเห็นมันตีกับตัวใหญ่อะ อยากเห็นมันตีกับตัวใหญ่อะเฮ้ย เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีทางเข้าอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางเข้าแล้วเป็นทางตันแล้วครับ เดี๋ยวรอให้เลือดรอให้เลือดเพิ่มก่อนนะ ผมไปตีมันเกือบตายครับ ผมมาเกือบตาย <laughs> โอ้ยมีอีกตัวอีกเหรอโอ้ไม่ปลอดภัยผมต้องล่องไปข้างล่างครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตามหานกครับเฮ้ยเจอนกแล้วเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ย เออลงมาเลยลงมาเลย เออลงมาเลย ลงไปเลยเออมึงลงไปเลย <laughs> เฮ้ยผมเจอนกแล้วทุกคน ตรงนู้นครับตรงนู้นแต่ว่ามันไม่ใช่นกที่เราตามหานะได้ไหมผมผมจะเปลี่ยนได้ไหมเออเดี๋ยวมันยังไม่ปลอดภัยมันอยู่ใกล้กับเจ้าไอ้มันชื่ออะไรโดมินัสเล็กโดมินัสเล็กใช่ไหม เออน่าจะเป็นเจ้าโดมินัสนะครับน่ะนก poison นะครับเป็น poison นะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เมื่อวานเราเจอมันเป็นสายฟ้านะครับเป็น thunder นะครับเออ thunder สายฟ้าหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 ตกละไปเดี๋ยวเราค่อยไปหามันตรงนู้นนะครับถ้าเราไม่เจอตรงนั้นนะครับตอนนี้เราไปหาตรงนั้นก่อนแล้วเข้าไปตรงนู้นครับ <laughs> งงไหมไปไปไป อุ้ยเรียบร้อยโอ้โหคนโอ้โหเลยวันนี้ตายแล้วโอ้ โอ้ยไม่กูนี่โง่จริงๆเลยแถวเนี้ยเมื่อวานก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ทำไมวันนี้มีจังวะตอนนี้ผมต้องไปหาทางมาเก็บของผมก่อนนะโง่เลยกูนี่โคตรโง่เลยตั้งหนึ่งสองสามผมตายแล้ว เฮ้ยมันติดบั๊กอ่ะมันติดบั๊กเว้ย <laughs> ทุกคนมันติดบั๊ก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเสร็จกูเดี๋ยวมึงเสร็จกูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ติดบั๊กแล้วไม่ติดบั๊กแล้วเอ้าอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้วโอ้มืดแล้วตอนนี้มืดโอ้โอ้โอ้ทุกคนจะเจอตอนเช้าถ้าผมรอดนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตายไปอีกรอบแล้วแล้วผมก็อยู่ตอนกลางคืนครับแล้วดูครับดูสิ่งที่ผมเจอครับผมตายไปเมื่อกี้ นั่นเป็นนกที่เราเจอเมื่อวานครับนู่นอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็นี่นกตัวใหม่ครับแล้วนี่คือซากที่ผมตายเอ้ยไม่ใช่ว่ะนั่นครับนกตัวใหม่ขออนุญาตครับเจ้านี่ก่อนนะนี่มันเอาไว้ส่องค่านะครับว่ามันเบี้ยวเท่าไหร่พลังเท่าไหร่เราจะจับได้ไหมนะครับแป๊บนึงนะอยู่ไหนเนี่ยเออนี่เจ้าตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับนี่สองแล้วนะครับนี่นะครับมีเป็นไฟด้วยไฟฟ้าด้วยครับเจ้าช็อคนะครับเออช็อคนะครับอีเกิลทาวิสเหรอ เออมันโหพลังโจมตีเลือดก็สามหมื่นกว่านะครับค่าสลบมันสองหมื่นกว่านะครับแล้วผมก็ดูไม่ค่อยเป็นด้วยดิแต่ว่าเราจะไม่จับไอ้เจ้าพวกนี้ครับเพราะว่าอานมันกว่าจะทำนี่นานนะครับเออไม่รู้เหมือนกันว่าเบี้ยวเท่าไหร่ทำได้อานมันครับแต่ว่าสิ่งที่เราจับไม่ใช่เจ้าตัวนู้นนะครับ <laughs> เป็นเจ้าตัวนู้นนะครับที่อยู่ เป็นอยู่ตรงนู้นอ่ะเออแต่ว่ามันมีเจ้า raptor นะครับ ultra raptor นะครับอยู่ตรงนู้นอ่ะ แล้วก็เจ้าเออแมงมุมนะครับ Bushmaster นะครับผมยังไม่กล้าไปนะเพราะว่าเฮ้ยอีกตัวดีกว่าไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ครับที่เราเจอเมื่อกี้นั่นนั่นตรงนู้นครับเออพวกมันมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเมื่อวานยังไม่เจอวะผมได้เสียตัวหลักไปแล้วโคตรโง่เลยผมเนี่ยไม่น่าไปแบบห้าวเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจับเจ้านกที่ผมบอกแล้วกันไม่ใช่ตัวนี้นะครับเฮ้ยมันมาผมวะ <laughs> กูบินกูไปละ เฮ้ยไม่มาไม่มาโอเคไม่มาไม่มาเอาทุกคน ไอ้ที่ผมบอกว่าผมเจอมันไม่ใช่ครับมันเป็นเจ้า raptor ทั้งสามตัวเลยนะครับนี่ เจ้าช็อคนะครับที่มันเป็นเห็นเป็นสายฟ้าไม่ใช่นกครับมันเป็นเจ้า raptor ทั้งหมดเลยงั้นผมว่าผมไปจับตัวไอ้นกที่ผมเห็นมันเป็นพิษเอาไหมไอ้ตัวนั้นดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเจอนะครับทุกคน ถ้าผมจับเจ้าพวกนี้ผมตายผมไม่หวังผมตายเป็นร้อยรอบพันรอบนะครับตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยโหสีแดงโคตรเท่เลยผมยังไม่มีแบบของเท่ขนาดนั้นนะผมเพิ่งเริ่มนะครับ รออีกหน่อยแล้วกันนะรออีกหน่อยผมจะไปจับมันพวกมันแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปหานกก่อน ไม่ใช่ตัวนี้แล้วแน่นอนไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหอยู่บ้านผมเลยแล้วอุ้ยอุ้ยยังไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เรียบร้อยกูตายหน้าบ้านตัวเอง <laughs> โดดตึกตายอยู่ทุกคนรีบตื่นรีบตื่นรู้สึกว่ามันจะสู้กันครับโอ้ยเหี้ยขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูยังไม่เก็บของแล้วกันเฮ้ยไปแล้วไปแล้วทำไมก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้เอ้ย อี พี นี้เป็น อี พี อะไรวะเนี่ยทำไมซวยแบบนี้ โอ้ยทุกคนกูเกือบตายกูเกือบตายกูเกือบตาย อี พี ที่แล้วโคตรโชคดี อี พี นี้เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยกระดูกหักอีกโอ้โหดูโคตรซวยเลยวันนี้เฮ้ยเฮ้ยตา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 ยเออลงมามันลงมาแล้วมึงอย่าขึ้นมาอีกนะมึงลงไปเลย เออมึงลงไปเลยโอ้ยสัตว์ไม่เป็นไรนะทุกคนนะคนเราต้องมีอุปสรรคนะครับแต่อุปสรรคกูเยอะไปไหนอ่ากูเจอแล้วนี่ไงอ่าอยู่ตรงนี้ไหนดูแผนที่หน่อยอยู่ตรงนี้นะครับโอเคโอเค แล้วก็เจ้าโดโดอัลฟาโดโดนะครับ <laughs> โดโดมีอัลฟานะตอนเนี้ย อ่าผมเจอมาแล้วตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจับแล้วกันแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมไปเอาของก่อนที่บ้านเดี๋ยวเจอกันครับเฮ้ยทุกคน ระหว่างเดินทางครับผมเจอเจ้าพวกลิงตัวนี้ครับโอ้โหแต่ว่ามันต้องใช้อาหารของพวกมันนะครับจับอะผมจับไม่เป็นนะครับแบบเนี้ยไปไปต่อไปต่อคนทุกคนอ่ะผมมามาบ้านแล้วนะ มาแบบมาแบบโอ้ยตัวอะไรวะโอ้ยตีกันหน้าบ้านผมเลยโอ้ไปดีกว่าเราไปเก็บของแล้วครับแล้วไดโนเสาร์เราก็ตายหมดแล้วครับตอนนี้แต่ว่าของอยู่ตรงนี้ครับของที่เราตายเมื่อกี้ อ่ะได้มาหมดละของครับของเจ้าไดโนเสาร์เราที่ตายอ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้ โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ เอาละผมได้มาเกิดที่บ้านผมใหม่อีกละตายเฉยเลยเมื่อกี้เก็บแล้วก็รีบไปครับไม่ต้องสนใจอานละเออไม่ต้องหาแล้วครับว่าเหี้ยทำไมกูต้องมาเจอมึงเนี่ยทำไมกูต้องมาเจอมึงมาได้มันอย่ามาหากูนะอย่ามาหาเรื่องกูนะกูเพิ่งเกิดนะกูจะร้องไห้จริงๆนะถ้ากูตายอีกครั้งนะหลุมศพหลุมศพใครวะเนี่ยโอ้ดูดิ โอ้โหสิ่งที่ผมแบบตกแต่งบ้านหายหมดเลย ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมไปแอบเก็บมานิดหน่อย อยู่ไหนวะนี่ครับดีนะที่มันไม่ตีบ้านเราพังนะครับงั้นนี่ผมร้องไห้จริงอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวค่อยไปหาไอ้เจ้าฟักทองมาตอนนี้ผมจะไปจับเจ้านกก่อนนะครับเออทุกคนก่อนที่เราจะไปนะครับผมจะบอกว่าอานของพวกมันนะครับจะต้องเวลสามสิบสี่นะถึงจะทำได้แต่ตอนนี้ผมเวลสามสิบเอ็ดอยู่นะผมก็ต้องไปหาเรื่องของคนอื่นก่อนเพื่อเก็บเวลตัวเองหาเรื่องตรงนี้แหละหาเรื่องตรงนี้แหละไปไปฟาร์มเวลกันครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปจับเจ้านกนี่ชอบชอบชอบนะตัวตีตัวเล็กกว่าชอบชอบนี่นี่แทงตูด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 นี่อยากเห็นมันตีกันอะใครชนะใครชนะเอ้าตีนโอ้โหนกตายทุกคนโอ้มันแข็งแรงมากแบบเฮ้ยอันนี้ตัวนี้ก็โผล่โอเคเก็บเก็บครับเก็บเดี๋ยวไปประดับบ้านไปก่อนไปแอบไปโอ้โห เจเนเตอร์โอ้โหมาแล้วไปไปไปทุกคนไปวิ่ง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 ต้องสนอะไรแล้วอย่ามาอย่ามานะมึงอย่ามาโอ้โหมันตามไม่เลิกครับทุกคนไปแล้วกูไปแล้วกูไม่รออะไรแล้วเออไว้เจอกันครับทุกคนก่อนที่ผมจะจับเจ้านกผมขอจับสัตว์ขี่ของผมก่อนได้ไหมนี่ตัวนี้เลยแล้วกันนี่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 ตีเลยตีเลยนี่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 เร็ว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 รีบสลบรีบสลบนี่ เรียบร้อยตัวสีแดงซะด้วยโคตรเท่อ่ะเอาไปกินกินอะไรไม่รู้กินไปฟักทองกินไหมพอดีผมเออทำอานมาด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องหาสัตว์ขี่ก่อนนะครับเออแล้วเราก็จะจะได้แบบย่นเวลาได้เยอะเลยนะครับเรามันฟื้นแป๊บนึงครับทุกคนโอ้โห โผล่ข้างหน้าต่อหน้าต่อตาเลย wyvern lightning wyvern ด้วยโอ้ค่าสลบสี่แสนกว่าครับอย่าอย่าคิดจะจับเลยครับโหแค่แบบค่าสลบสองหมื่นกว่านี่คือจับยากแล้วนะอ่ะมาแล้วขึ้นมาตรงนี้ลูกอ่าขึ้นมาโอเค เดี๋ยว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 ใส่อานให้ก่อน เอาเอาอานผสมแว่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า เรียบร้อย เราไปจับนกกันต่อ เฮ้ย อ่าเจ้าพอยซันอยู่หน้าบ้านผมเลยนี่นะครับอยู่หน้าบ้านผมเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเอาเจ้าเนี่ยเฮ้ยโหดูมัน <laughs> ผมว่าจะเอาเก็บไว้บ้านแต่ดูดูมันดูมันดูมัน <laughs> มันมาเดินเล่นทำไมตรงนี้ไหนสองค่าสลบหน่อยค่าสลบสองหมื่นกว่าโอ้แล้วเจ้าเจ้าพอยซันนี่ล่ะเฮ้ยมีเป็นไฟด้วยครับนี่นี่เจ้าไฟครับค่าสลบหมื่นกว่าครับนี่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 มาทำไมมาทำไมบังบังไหนเจ้าไฟสั้นอยู่ตรงไหนละตรงนี้ตรงนี้เจ้าไฟสั้นสลบหมื่นเก้าครับโหดูมันดูมันมาทำไมไปไกลๆไปชิวๆมันไม่ทำอะไรเราครับแล้วเราก็เอาเจ้าที่เราจับมาใหม่นี่ครับเออไว้บ้านนะครับไม่ต้องเอามันไปไหนนะได้สีเท่กว่าเดิมครับเฝ้าบ้านนะดูล่างเรียบร้อยตอนนี้ไปตามหาเจ้านกก่อนครับรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยโหอยากหาเรื่องเหรออ้าวอ้าววิ่งหนี หาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ววิ่งหนีทำไมนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพิษอืเป็นบอสด้วยไม่สู้โอ้โหเจ้าโดมินัสเล็กอีกแล้วทำไมไปอยู่ตรงนู้นน่ะมันติดบั๊กหรือเปล่าครับทุกคนเฮ้ยติดบั๊กหรือเปล่ามันไม่มีค่าสลบมันจับไม่ได้เลยครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> อยากลองไหมทุกคนอยากลองไหมเฮ้ย นั่นแน่ นี่นี่ นี่นี่โอ้ยทำไมผมตีผมแล้วมันเลือดผมลดอ่ะโหแบบนี้ไม่เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าเว้ยไปไปจับไปจับดีกว่าไปจับเจ้านกดีกว่าครับนี่หาเรื่องเหรอ เฮ้ยเราต้องอัพเวลเราด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมนี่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 แทงตูดแทงตูดให้ตายไปเลยตัวเล็กน่ารักดีกว่าแต่กูไม่จับแน่ไปไหนละนี่ นี่นี่เรียบร้อยตายตายสิไปครับไปครับนี่มันตัวอะไรวะข้างบนนู้นตัวอะไรครับผมจะเอาคือเจ้าสายฟ้านั่นอยู่ตรงนู้นครับไหนสองค่าสลบหน่อยค่าสลบปืนสามโอเคหุยโดโด ฮึบ อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรียบร้อยอ่ะไหนลองยิงดูดิ นี่เออทุกคนเออโอเคนี่ใช้ธนูครับธนูยิงตรงหัวเลย นี่ เรียบร้อยอีกนัดเดียว อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยมันกินเนื้ออะไรอ่ะ กินมันกินเนื้อนี่ป่ะกินน่องป่ะอ่ะผมให้น่องเลยนะเออสองครับเออมันกินเนื้อนะครับกินเนื้ออยู่มันกินเนื้ออยู่นะครับโอเคกินเนื้อน่องด้วยเอาให้มันสามน่องเลยนะครับนี่กลัวไม่อิ่มเอาไปเลยแล้วก็รอครับแต่เรายังขี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเออเวลเรายังไม่ถึงครับแต่ตอนนี้ระหว่างรอเราไปอัพเวลก่อนเนาะไปหาเรื่องกับพวกนี้ก่อน นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ ทำไมตายยากตายเย็น นี่นี่อ่าทุกคนเวลผมมันขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมเวลผมมันตอนนี้มันเจ็ดพันนะครับเจ็ดพันกว่านะครับเดี๋ยวลองดูดิมันจะขึ้นไหมตีอยู่โดโด้ดินี่นี่ โอ้ทำไมผมตีมาแล้ว ผมเจ็บเองอะ นี่ ไหนดูดิมันขึ้นไหม เนี่ยเจ็ดพันนะครับศูนย์เนี่ยเป็นพันสิบเจ็ดนะครับเท่าเดิมครับไม่ขึ้นเลยเป็นไรวะเวลตันแล้วเหรอตันที่สามสิบกว่าได้นะไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไปเราลองไปรอนะครับตอนนี้เรายังไม่อัพเวลแต่รอรอแบบรอเราจับเจ้านี้ได้ก่อนนะครับแล้วเราจะเราจะทำไงต่อวะอ่ะเกือบได้แล้วครับทุกคนรออีกหน่อยครับอ่าเรียบร้อยครับได้แล้วครับตั้งชื่อว่าอ่ะโมยาแล้วกันไม่รู้กูไม่รู้ตั้งชื่ออะไรแต่ว่ายังขี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราได้มันมาแล้วเอาเป็นว่าอัพอะไรให้มันดีอัพเป็นอัพเป็นโจมตีแล้วกันอ่ะเออเดี๋ยวดูค่าดิเจ้าโดโดมีเท่าไหร่ อ้าวโมยาโจมตีไปเลย นั่นไงโจมตีไปเลยเออ แบบนั้นแบบนั้น นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเออเรียบร้อยครับนั่นตายแล้ว บอสเหรอบอสเหรอนึกว่าเก่งเหรอนี่นึกว่าเก่งเหรอได้อะไรมาไม่รู้เดี๋ยวอัพเวลเจ้าโมยาก่อนครับ มันต้องอัพป่ะเวลมันก็ร้อยกว่าแล้วนะโจมตีมันดิ อ้าวโจมตีโจมตีเรียบร้อยแบบนั้นแหละไปเดี๋ยวเราเอาเจ้าโมยาไปไว้ที่บ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอที่บ้านเนาะไอผมลองให้มันตีเจ้านี้ดูดิทุกคนอ่าอ่าเป็นไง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 ล่ะเป็นไงเป็นไงล่ะโอ้ตายดิตายหืมตีกูตายซะหลายรอบเลยเจ้าโดมินัสก็ไม่มีอะไรให้ด้วยแต่เนื้อเป็นแต่หนังนี่ไม่มีอะไรเลยไปดีกว่าเดินที่บ้านครับเอาละครับทุกคนเราได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า อี พี นี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมจับนกได้ก็จริงแต่ว่าผมอยากจะจับตัวอื่นอีกที่ไหนสักที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพาไปจับโอเคไหมเดี๋ยวเจอกันครับที่ผมบ้านนะครับสวัสดีวันฮาโลวีนนะครับทุกคนดูครับพระจันทร์โคตรสว่างเลยตอนนี้โคตรสวยพระจันทร์ครับ แบบตอนนี้มืดเลยครับแล้วแบบโอ้โหดูดิสว่างครับสว่างไปทั้ง map เลยเพราะว่าพระจันทร์ดวงเดียวนะครับ เป็นไงสวยไหมครับวันฮาโลวีนนะครับทุกคนได้อะไรกันบ้างนะครับเนี่ยไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ <laughs> สามารถคอมเมนต์ได้นะก็ผมก็ได้อยู่บ้านนะครับได้แต่อยู่บ้านนะครับแล้วก็อัดเกมให้ทุกคนดูนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับออกจากบ้านก็ไปกินข้าวนะครับแค่นั้นแหละไม่ได้ไปไหนนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับออกบ้านก็ใส่แมสกันด้วยนะครับทุกคนเป็นห่วงนะครับ <laughs> ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับตัวอะไรเดี๋ยวคอยดูครับ นี่ทุกคนผมมาเจอมันหลับหนึ่งตัวครับตัวเนี้ยคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย raptor ดีกว่าเฮ้ยผมเจอ raptor หลับผมไม่ผมไม่ได้ทำอะไรมานะเออผมจะจับแล้วผมจะจับมันโอ้โชคดีครับโชคดีอ่าแล้วมันเป็นเฮ้ยเป็นไม่ใช่ ultra ไม่ใช่ตัวอะไรมันเป็น raptor นะอ้าวจับได้แล้วเฮ้ยเป็นตัวเล็กว่ะทุกคนเออตั้งชื่อว่า iOS แล้วกันกูสิ้นคิดแล้วตอนนี้อ่าเฮ้ยตัวเล็กว่ะทุกคน <laughs> มันเป็น raptor ตัวเล็กอ่ะเอาผมเอามันไปเก็บบ้านหน่อยนะครับทุกคนไงมาตามมาตามมาตามมาลูกตามมาอ่ามาอยู่กับพี่ๆมาอยู่กับพี่ๆนะเฮ้ยโอ้โหนี่โดนจัดการไปแล้วตัวที่ผมบอกนะครับว่ามันคล้ายๆ raptor เลยแต่มันตัวใหญ่กว่าและหางมันตัวใหญ่กว่านะครับไอตัวนี้แหละที่ผมได้ไข่มานี่เออจัดการจัดการนั่นแหละจัดการเออจัดการซากอย่าให้เหลือโอ้โหโอ้โหเอาทุกคนผมไม่ใส่เสื้อละผมไปจับเลยดีกว่าหาจับเจ้านกเจอครับเอาละครับเราได้มาถึงจุดที่พวกมันรวมตัวกันเยอะที่สุดนะครับนั่นไงมีน้ำแข็งด้วยนะครับ เออก็อยากได้พิษนะครับตอนนี้ผมอยากได้ตัวพิษนะแต่ว่าน้ำแข็งก็ได้นะไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอ่ะอ่ะถ้าลงแบบเสี่ยงมากเสี่ยงตายมากๆครับไปจับมันก่อนเลย airdrop ก็ลงมาแล้วเดี๋ยว airdrop มีอะไรบ้างส่องดูดิเอาเป็นน้ำแข็งก็ได้เนาะแข็งตัวไหนดีอะมันมีสองตัวเอาที่มันค่าสลบแบบน้อยๆแล้วกันเอานี้หมื่นหกครับตัวนี้อะตัวนี้หมื่นหมื่นเดียวครับอ่าเอาตัวนี้แล้วกันนะแล้วก็มันมีเหมือนผมเห็นเจ้าไฟโอเคมีไฟหนึ่งตัวหมื่นเดียวโอเคผมไปจับสองตัวเลยแล้วกันถ้าไปจับได้นะ อ่าตอนนี้ผมจับเจ้าน้ำแข็งก่อนแล้วกันเอ้ยจุ๊บ เรียบร้อยโอเค ยิงที่หัว เปิดค่าสลบไว้ นี่ นี่ อ่านี่ อ่าอ่าโอเคโอเคได้ละได้ละนี่โอ้ย <laughs> มือลั่นโทษที <laughs> อ่าโอเคได้ละได้ละให้เนื้อครับให้เนื้อเอาไปเอาไปเอาไปโอ้ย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 ตัวเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ทุกคนได้ยินผมไหมมันคือเสียงอะไรอ่ะรู้สึกว่าเวลผมมันไม่ขึ้นอ่ะมันเป็นไรวะเนี่ยอ่าอีกนิดหน่อยครับอีกนิดหน่อยว่าจะไม่สลบก่อนนะถ้ามันใกล้สลบผมจะเอาธนูยิงมันนะครับเออเสียดายนะผมจะไปจับเจ้าไอ้เจ้าไฟต่ออ่ะเฮ้ยไม่เอาไฟแล้วผมจะเอาพิษดีกว่าอยู่ตรงนู้นแล้วครับอ่ะเรียบร้อยครับทุกคนชื่อว่าสโนว์แล้วกันนะโนอ่ะง่ายๆเลยอย่าให้มันตามครับให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปจับอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับนี่ทุกคนผมเจออีกตัวนึงแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองอุ้ยไม่ได้ ฮึบ อุ้ย อุ้ยโหเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  กูทำไมต้องซวยแบบนี้เนี่ยเฮ้ย เออพาไปหาสโนว์ครับพาไปหาสโนว์ <laughs> คงไม่มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปจับสัตว์ต่อนะครับไปโอเคตามไปครับ เรียบร้อยตอนนี้แหละ อย่าให้โอกาสหลุดมือ อย่าให้โอกาสหลุดมือไปได้ ค่าสลบหมื่นเจ็ดครับ ต้องยิงเน้นๆเลย นี่ เจ้า poison เนี่ยครับอาจจะมีประโยชน์กับเราในภายภาคหน้าแต่ตอนนี้อ้าวอ้าวกำแล้วกำแล้วกูกำแล้วครับกำแล้วโอ้กำแล้วอ้าวเรียบร้อยกูตายกูตายไม่ตายครับแต่ว่าธนูหมดอะอ้าวนี่ไง เรียบร้อยอ่า นี่นี่ เป็นไงเป็นไง สัตว์เอ้ยลูกธนูลูกธนูทำไมต้องมาหมดตอนนี้ด้วยจะได้ไหมวะเนี่ยจะได้ไหมทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่กัดเรา <laughs> โอ้ยโอ้ยมันจะกัดเรา <laughs> เดี๋ยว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 งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขออนุญาตไปครับลูกธนูนะแล้วผมจะมาจับมันเอาละทุกคนผมก็ได้ทำการคราฟลูกธนูเรียบร้อยนะครับสิบเก้าดอกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะได้กลับไปเอ้ย <laughs> ตอนนี้ผมจะทำการ การนะครับกลับไปที่เดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอตรงนู้นนะครับโอเคครับผมได้กลับทำการกลับมาที่เดิมแล้ว อ่ะตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่าเลยเท่าไหร่ค่าสลบอ่ะหมื่นเจ็ดครับ ก็สิบเก้าดอกได้พอแหละ ตอนนี้ แต่ว่าจะโดนเปล่า โอ้โหไม่โดนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับครับต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไฟเบอร์ครับเดี๋ยวหาไฟเบอร์ก่อน อ่ะเรียบร้อยสักสามอันอ้าวทุกคนมันวิ่งไปตรงไหนแล้วนะเฮ้ยมันบินไปตรงไหนละโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอ่าเห็นแล้วครับอ้าวติดติด อ่ะเรียบร้อย โอเค ยิงเลยนี่ นี่สองค่าด้วยครับสองค่าด้วยเออ นี่อ่า อ่า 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 นี่เอาไปอีก เอาไปอีกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะได้แล้ว เออ อุ้ยมันก็เกือบตายครับหืม เอาเนื้อให้มันเนื้อให้มันครับเนื้อให้มัน อ่า โอเคอย่างที่ผมบอกแล้วทุกคนผมยังเอ่อขึ้นพวกมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลผมยังไม่ถึงนะตอนนี้เวลผมกำลังเวลนี่สามเอ็ดอยู่นะครับมันไม่ขึ้นอ่ะเป็นไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปนอกรอบแล้วกันเนาะผมจะลองไปฟาร์มดูนะครับฟาร์มเวลตัวเองนะครับนะแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมก็จะลองขี่ให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยว อี พี นี้ก็ยังไม่ได้ขี่นะครับเพราะว่าเวลไม่ขึ้นเป็นไรไม่รู้ นะตอนนี้เราก็จับไปก่อนนะครับ อี พี นี้มีไฟด้วยอ่ะแต่ว่ายังไม่เอาครับ ยังยังยัง จับเจ้าพวกนี้ก่อนนะครับน่าจะนานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องคอยเช็คนะครับว่าสลบนะครับ ระวังเดี๋ยวค่าสลบมันลงเกินนะครับเออ ต้องคอยมันขึ้นอยู่ตลอดนะครับ อีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียวจะได้แล้วเก้าสิบสามแล้วนะครับตอนนี้อ่ะได้แล้วครับทุกคน ตั้งชื่อว่าน้องไพซันนั่นแหละโอเคนะเราจะพามันไปกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะครับคุณผู้ชมเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาถึงบ้านแล้วเป็นไงครับทั้งสามตัวที่ผมจับมาครับทั้งพอยซันทั้งเอ่อเจ้าช็อกกับกับสโนครับ นะครับทั้งสามตัวเลยนะครับผมมาทำตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้สนุกไหมครับทุกคนถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมไม่รู้จะจับตัวอะไรนะ แต่ว่าถ้ามันตัวเท่ๆมันมีเยอะเลยนะครับในแบบนี้นะครับ มีอะไรให้จับเยอะแยะมากมายนะครับ เออ เดี๋ยวผมจับไปหาจับนะครับอ่ะถ้าอยากให้ผมจับอะไรหรือว่าเห็นตัวอะไรในแมปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ว่า เฮ้ยพี่ ผมเห็นตัวนั้นว่ะ เอ้ยอยากจับอ่ะ เออประมาณนั้นก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมานะ เออถ้าผมจับเป็นผมไปจับเลยครับนะ เออโอเคนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมผมนะ ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คนก็เป็นผู้มีพระคุณของผมนะ ที่มารับชมคลิปผมนะครับนะทุกคนนั่นแหละ ทุกคนทั้ง เอฟ ซี ของผมนะขอบคุณมากเลยนะครับเออขอบคุณนะที่มาช่วยดูผมนะครับ <laughs> จากบทหวังก็ทำให้ผมมีความหวังนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับดูผมนะครับอ่ายังไงก็ขอบคุณมากมากครับ ช่วยติดตามผมไปนานๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะบายครับทุกคนยูฮูเจอกัน อี พี หน้า